ช่วงนี้เมย์ชอบใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้มาก เพราะมันพกพาง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย สามารถปรับระดับได้หลายรูปแบบเลยค่ะ จะปรับตั้งแค่ไหนก็ได้แต่ว่าความสูงก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วมันก็พกพาสะดวกไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าเลยสำหรับ Influencer Content Creator แบบเราต้องมีติดไว้สักอันนะ อันเนี้ยเมย์ใช้จนแบบเป็นรอยดำแล้วอะแต่เขามีให้เลือกหลายสีมากเลยนะ ส่วนตัวชอบสีชมพูอยู่แล้วก็เลยจัดสีชมพูมา เดี๋ยวว่าจะสั่งอีกอันนึงเอาเป็นสีขาวละกัน คือพอพับเก็บแล้วมันก็จะเหลือแค่นี้เองค่ะ เป็นขาตั้งกล้องอเนกประสงค์ที่พกพาง่ายมากๆ แค่ติด magnet เข้าไป เจ้าขาตั้งกล้องตัวนี้ก็จะติดตั้งโดยอัตโนมัติแล้วก็แน่นด้วย จะปรับระดับแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบ ทีนี้ละเมย์ชอบพกเวลาออกไปข้างนอก ไม่ต้องมาหาแก้วหาขวดน้ำถ่ายงานให้มันยุ่งยากแล้ว แค่พกเจ้าตัวเนี้ยติดไว้ในกระเป๋าทุกๆอัน สายคอนเทนต์แบบเนี้ยมันต้องมีมันต้องตาม แล้วน้ำหนักก็เบาด้วยไม่หนักมือ ราคาก็หลักร้อยเท่านั้นเองทุกคน แนะนำให้สายคอนเทนต์มีติดกระเป๋าไว้เลย